ขออนุญาต รับศีลเลยนะคะ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามาภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมระยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมา นิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ธัมมัฏฐปนานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิธัมมัฏฐปนานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย หนังสือธรรมะ พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ หนังสือธรรมะ พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ทำไม แค่ต้องร้องเพลงลองดูสิ อ๋อค่ะ ลมเปลี่ยนไป
กรวดน้ำแผ่บุญกุศลนะจะกรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริ ปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติละโส ยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ทุกโรคพยาเวลาโสกาสัตถุจุปัตถวะอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชยสิทธิธนังลาพังโสธิภาคยังสุขังพลังสิริ อายุจวันโนจะโภคังอุทิติสวาสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตขอจงประสบโชคดีมีความสุขมีความเจริญตลอดไปสิ้นกาลและนานเทอญนะครับ